กำลังตกหนัก จึงวิ่งเตลิด
ตีไปก่อนตีไปก่อนต่อตีไปเรื่อยๆ
ผ่านบ้าน ที่ตลบจนลัวไปทั่วทิศ
ตีไปเรื่อยๆ
ตรงดิ่งเข้าไปสู่กลางสมรภูมิเลือด โดยที่แม่ทัพนายกองของไทยและไพร่พลทหารตามไปไม่ทัน เมื่อฝุ่นจางลงสมเด็จพระราชาทรงพระคชาธารยืนช้างอยู่ในร่มไม้กับเหล่าเท้าพระยาชาววงศา จึงทรงตั้งพระสติมั่น ด้วยทรงตระหนักดีว่า ทางสงครามที่จะเอาชัยชนะได้ มีอยู่เพียงหนึ่งเดียวนั่นคือการกระทำยุทธหัตถี บัดนี้จึงทรงขับช้างไปยังหน้าช้างพระมหาอุปราชา แล้วร้องตรัสไปว่า
พระที่พระผู้ผ่านพบอุดดมเฮย ไปชอบแช่ยืนหยุดร่มไม้ เชิญราชร่วมคชยุทธ เผยเกียรติไว้แห่ สืบกว่าสองเราไซ สุดสิ้นรือมี
ด้วยพระราชหฤทัยอันเป็นวิสัยกษัตริย์ของพระมหาอุปราชา เมื่อได้ทรงสดับคำท้าจากสมเด็จพระนเรศวร หากไม่รับก็จะเป็นที่อับอายไปทั้งโลกล่า
เรา จะกระทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระนเรศวร อย่างสมเกียรติขัตติยะ
จึงทรงขับช้างพลายพัทกรตรงออกมา ชนกับเจ้าพระยาชัยยานุภาพ พระคชาธารของสมเด็จพระนเรศวร
ถอยออกนะครับ ห่างช้างเลยวิ่งผ่านไปเลย
สองจู่สองจู่จ้วงบังรู
เดี๋ยวหนูวิ่งผ่านไปเลยลูกเดี๋ยวครบคน
สองขัตติยะ สองขอชูเชิดดัง กระนึงกระลอกอยู่ ไว้ว่องนักหนา วางขับคชแข่งขัน เข็นเขี้ยวกลางสนาม
หยุดครับหยุด
เจ้าพระยาชัยยานุภาพ
หยุดครับหยุด หยุดตามเลย
กำลังตกหนัก
น้องเห็นไหมว่า น้องไม่ได้เข้าบล็อกเอง เมื่อกี้ให้เรียกไปตีตรงไหนพี่เขาจัดให้แล้วอ่ะ
<laughs> เขาหยุดซาวแล้วแต่เขาซ้อมกันนะแม่แม่
คนที่อยู่ฝั่งนู้นไม่ต้องวิ่งมาลูกไม่ต้องวิ่งมารอเพื่อนวิ่งไปหา เราตีตรงไหนบอมไปจับนี่น้องตีตรงไหน อันเนี้ยมากันหมดเลยเนี่ยเห็นไหม ใครที่อยู่ฝั่งพม่าไม่ต้องเป็นพม่าอยู่แล้ว ไม่ต้องวิ่งมาหาไทยนะ